เอาละครับ นานาสาระกับ Ancient Coin นะครับ ก็เป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญมากโดยเฉพาะกับผู้เล่นที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับผมเราจะเอาเจ้าเหรียญเนี้ยไปซื้ออะไร เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง 67%เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับก็วันนี้นานาสาระนะครับผมกับ Ancient Coin นะครับผมเจ้าตัว Ancient Coin เนี่ยก็เป็นทรัพยากรที่ เราสามารถจะได้รับมานะครับจากการทำกิจกรรมนะครับผมในเกมนะก็สำหรับการทำกิจกรรมในเกมก็จะเห็นกล่องที่อยู่ทางอีเวนต์นะครับกล่องอีเวนต์ทางขวาเนี่ยนะครับแล้วก็ Ancient Coin เนี่ยก็จะแบบว่าติดมากับตัวกิจกรรมแทบจะทุกกิจกรรมเลยนะครับที่เราทำนะอย่างเช่นณปัจจุบันก็จะเป็นกิจกรรมนี้ใช่ไหมครับFall Special Bingo Event นะก็เป็นการเล่นบิงโกนะครับก็ให้เพื่อนๆทำกิจกรรมตามที่เขาเขียนไว้ในนี้เลยนะครับแล้วก็ทำบิงโกถ้าสมมติเราทำจนครบหมดเนี่ยมันก็จะได้บิงโกทั้งหมดเนี่ยนะฮะเราได้ตั๋วมาทั้งหมดใน6ใบเลยทีเดียวนะครับเนี่ยก็เจ้า Ancient Coin ก็จะอยู่ตามนี้นะครับผมเนี่ยมันก็จะเจ้าเหรียญ Ancient Coin ก็จะเป็นตัวที่เราเอาไว้ซื้อของต่างๆในร้านช็อป ของ Summoners War ได้นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังกันว่าเอ้ยเอามาซื้ออะไรให้มันคุ้มซื้อ monster ตัวไหนคุ้มตาม priority ของ ID นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะนี่ก็คือ Ancient Coin ครับก็อย่าลืมเก็บกันให้ครบนะสำหรับกิจกรรมนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวร้านค้ากันนะครับตัว Ancient Coin นะครับมันก็จะอยู่ที่ตรงฝั่งนี้นะครับผมก็เราสามารถเข้าผ่าน ตัว Ancient Shop ก็ได้นะครับอย่างเช่นนี้นะครับ Move to Shop นะครับก็นี่ครับ shop ที่เป็น Ancient Coin นะมันจะอยู่ใน Ancient Magic Shop นั่นเองนะครับตัว Ancient Magic Shop เนี่ยนะครับก็จะมีไอเทมต่างๆให้เราซื้อมากมายนะครับก็สำหรับ ผู้เล่นนะครับผมเริ่มต้นใหม่เลยนะครับเดี๋ยวนี้ตัว Ancient Coin ในการที่มันออกกิจกรรมในแต่ละเที่ยวมันเนี่ยมันก็จะได้แบบค่อนข้างเยอะด้วยนะก็จะได้มาทีละแบบ50เหรียญบ้างหรือมากกว่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับ ตัว Ancient Coin เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยควรจะต้องเอามาซื้อตัว monster ก่อนเลยนะครับมันก็จะมีตัว monster สำคัญต่างๆที่ทางเกมเนี่ยนะครับก็จะเอามาให้เราได้ใช้กันในช่วงแรกๆนะครับเนี่ยก็จะมีอยู่หลายตัวนะที่น่าใช้อยู่นะครับแน่นอนเลยว่าอันดับแรกเนี่ยตัวที่เราต้องซื้ออย่างแน่นอนนั่นก็คือฟรานนะครับผมฟรานหรือว่าเจ้าตัว Light Fairy Queen เนี่ยนะครับตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวสำคัญที่แบบว่ามันสามารถใช้ที่จะใช้เป็นตัว support ในทีมใช่ไหมคือให้ทั้ง buff ดาบ buff ปีกอะไรอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มมากแล้วนะครับแล้วเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ต้องซื้อทั้งหมดเนี่ยนะครับ40 ชิ้นนะก็จะอยู่ที่ทั้งหมดเนี่ย100 Ancient Coin นะครับตัวเนี้ยด้วยความที่ตัวมันเป็น3ดาวด้วยนะครับมันก็จะเป็นตัวที่แบบเอ้ยเราสามารถที่จะ ซื้อได้ด้วย ตัว Ancient Coin ที่น้อยกว่าตัว 5 ดาวโดยธรรมชาตินะครับเนี่ยถ้าเป็นตัว 5 ดาวเห็นไหมฮะมันจะใช้อยู่ทั้งหมดเนี่ย100 Ancient ใช้ทั้งหมด 100 ชิ้นใช่ไหม ในการซื้อแต่ละครั้งใช่ไหมครับมันจะได้มา 10 ชิ้น อันนี้คือใช้ถึง 500 Ancient Coin สำหรับเจ้าตัว เอฟริธาแสงนะครับถ้าเริ่มต้นมาเมื่อคุณต้องซื้อตัวนี้ไว้ก่อนเลยเพราะเจ้าตัวนี้มันได้ใช้ ค่อนข้างจะชัวร์มาก แล้วก็ในช่วงแรกๆเลยนะครับเอามาแล้วก็สามารถที่จะอัพ skill ตัว Fairy Queen ตัวนี้ได้ด้วย Fairy ธาตุใดๆก็ตามนะครับเติม skill ได้เต็มเลยนะ ตัวต่อไปนะครับที่น่าสนใจตัวต่อไปที่น่าสนใจนะครับ เจ้าตัวฟามิเนี่ยก็เป็นตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับก็เป็นธนูธาตุแสงนะตัวนี้ก็ใช้ 100 Ancient Coin ในการซื้อ แล้วก็มี lead crit damage ด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้มันก็จะเป็นตัวที่แบบว่าทำพวก damage อะไรอย่างเงี้ยเอาไปเล่นใน Arena อะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็เริ่มต้นมาเนี่ยฟรานใช่ไหมครับแล้วก็เจ้าตัวนี้อันนี้ก็คือว่าจะค่อนข้างประหยัดนะก็คือว่าเราแบบเอ้ยเรากิจกรรมผ่าน 2 รอบผ่านสัก2กิจกรรมอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะซื้อเจ้าตัวพวกนี้ได้2ตัวแล้วนะครับ ขั้นต่อไปถ้าเรามาเทียบกันนะในตระกูลของเจ้าตัว monster ทั้งหมดในนี้นะครับ ผมก็ยังรู้สึกว่าตัวต่อไปที่ควรจะต้องซื้อเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเจ้าตัวไฟ Shadow Claw นะครับผมหรือว่าเรียกว่าเคนธาตุไฟนั่นเองนะครับ เจ้าตัวเคนธาตุไฟเนี่ยนะครับหรือว่าเจ้าตัว Shadow Claw เนี่ยนะครับมันเป็นตัวที่มันทำได้ค่อนข้างจะหลายอย่างมากนะครับแล้วก็เอาไปใช้ผ่าน dungeon ได้หลายอันด้วยนะครับแล้วก็เอาไปเล่นใน Arena หรือ World Arena ก็ได้ด้วย คือ skill มันค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ มันสามารถที่จะถ้าเรามาย้อนดูในตัว monster ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็น monster ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเนี่ยครับ มันก็จะเป็นเจ้าตัวเนี่ยเคนเนี่ยนะครับ ก็คือเคนเนี่ยคือเพื่อนๆที่เข้ามาเล่นเกมนี้ในช่วงที่แบบมี Street Fighter Collaboration นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ เราได้รับมาฟรีๆเลยนะครับ ส่วนผู้เล่นที่เข้ามาข้างหลังก็ต้องใช้ Ancient Coin ในการซื้อตัว Shadow Claw นั่นเองนะครับ ตัว skill ก็ถือว่าแบบเอ้ยโดดเด่นมากนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ใน dungeon ได้หลายอันนะ เนี่ยก็คือมันจะมีท่าที่โจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับ3ครั้งนะครับผม แล้วก็เนี่ยมันก็ทำให้ติดเจ้าตัว debuff ลูกไฟได้ด้วย แล้วก็ทำให้การมีการเพิ่ม damage ได้ด้วยประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันก็ยังมีท่าที่จะเป็นท่าที่โจมตีหมู่แล้วลบ buff ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวลบในช่วงแรกๆเนี่ยมันหาได้ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ก็ใช้ได้ค่อนข้างจะหลากหลาย นะครับ แล้วก็เนี่ยมีท่าหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้เกิดดาบหักได้ด้วยนะครับ เจ้าเคนเนี่ยหรือว่าเจ้าตัว Shadow Claw ก็เลยเป็นตัวสำคัญนะ แล้วก็เดี๋ยวผมก็มีการมันก็สามารถเอาไปใช้ใน dungeon ได้ในหลาย ๆ ที่นะครับ เลยน่าสนใจนะ ตอนแรก ๆ ผมก็ ตอนช่วงที่ผมใช้เจ้าเคนเนี่ย ด้วยความที่แบบว่า มันก็จะมีตัวที่มันน่าใช้อยู่หลายตัวใช่ไหมครับ แต่ตัวที่แบบทำให้ลบ buff ติดแล้วทำให้ติดแบบ debuff ลูกไฟ ใช้ได้ในหลากหลาย content แถมมีท่าศาสตร์ในตัวเองด้วยเนี่ยนะครับ ก็ถือได้ว่าจับตัวได้ยากนะเนี่ยเจ้าเคนเนี่ยก็เป็นตัวที่แบบว่าใช้ในตัวทีมในเลยทีมไม่ว่าจะเป็น Steel Fortress อะไรพวกนี้เราก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ <coughs> ผมเอามันไปใช้ในเจ้าเคนเนี่ย เอาไปใช้ในค่อนข้างจะหลายที่ด้วยนะครับ เนี่ยเอาไปใช้ในเจ้าตัวSpiritual Realm อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็มันด้วยความที่มันเป็นสายโจมตีที่มันค่อนข้างที่จะแบบใช้งานได้หลาย ๆ แบบนะ หรือว่าแบบถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ พอถึงสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยยังไงก็ได้ใช้แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ เจ้าตัวสามหัวก็ได้ใช้นะสามหัวเองก็จะได้ใช้เหมือนกันนะครับ เนี่ยก็ Ancient Coin เราก็จะได้ใช้ในหลาย ๆ ที่นะ เนี่ยครับสามหัวนะสามหัวเราก็เอาไปใส่ในนี้ก็ได้นะสามหัวมันก็ยังแบบมันก็ยังเป็นตัวที่แบบ debuff ลูกไฟมันก็จำเป็นที่จะต้องใช้ได้ด้วย ในการลุย dungeon ทั่วๆไปนะครับผมเจ้าตัว Shadow Claw ที่เป็นธาตุไฟเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปเล่นได้นะ เก็บเลเวลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้สบายๆนะครับ ก็เอาเป็นหัวทีมก็ยังได้นะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู skill ของมันกันนะก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีนะครับสำหรับ Shadow Claw นี่นะครับเนี่ย Shadow Claw มันก็จะแบบเอ้ยใช้งานได้มีท่าศาสตร์มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยก็อย่างสมมติท่า2อย่างนี้เห็นไหมฮะเนี่ยก็จะเริ่มต้นจาก เราสามารถใช้ท่า3นะครับผมถ้าติดคลิปหมดตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนี่ยฮะมันก็จะมาใช้ท่า2ต่อได้ด้วยในกระเตะตึ้มตึ้มตึ้มเห็นไหมฮะเนี่ยอันนี้คือข้อดีของมันเลยโดยสำหรับตัว Shadow Claw นะ เนี่ยครับแล้วเราก็ต่อ turn แบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บอะไรเงี้ยตัวนี้มาทำได้หลายอย่างนะครับค่อนข้างดีเนี่ย ก็เผื่อเป็นตัวฟาร์มอะไรก็ได้นะครับใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะสำหรับเจ้าตัว Ancient Coin Shop นะครับ เนี่ยครับแล้วอันต่อไปนะของ monster ตัวต่อไปที่แบบว่า ทีนี้เนี่ยเจ้าตัว Vampire Lord เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าแบบเอ้ยฟรานเนี่ยราคามันถูกกว่าแล้วมาใช้งานได้ค่อนข้างจะหลากหลายกว่าใช่ไหมถ้าเทียบกับตัวที่ตำแหน่งซ้อนทับซ้อนกันเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าตัว Vampire Lord ใช่ไหมครับ ทีนี้ <coughs> เจ้าตัว Vampire Lord เนี่ยมันจะเป็นแบบ support ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะยังเป็นตัวที่แบบทำ damage ได้ดีกว่าฟรานต้องบอกอย่างนั้นนะครับแต่ว่า ตำแหน่งจะทับซ้อนกันนะครับ ทีนี้เนี่ย การตัดสินใจของผมคือถ้าเกิดว่าสมมติว่าผมได้ฟรานมาแล้วใช่ไหมครับ ได้ฟามิมาแล้ว ตัวต่อไปนะครับผมได้ Shadow Claw มาแล้วนะครับ อันต่อจากนั้นนะครับผมก็จะเป็นเจ้านี่นะก็จะเป็นเจ้านี่มากกว่า Vampire Lord นะเพราะว่าตำแหน่งมันค่อนข้างจะทับซ้อนกัน เจ้าตัวอิฟริตแสงเนี่ยมันดียังไงอิฟริตแสงเนี่ยมันมีความสามารถในการขโมย buff ของฝั่งศัตรูด้วย แล้วมันก็สามารถที่จะใช้ใน dungeon ได้บางตัวด้วยนะครับแต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าอิฟริตแสงเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้องค์ประกอบอื่นในทีมในการช่วยเหลือมันด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบอย่างสมมติว่าเราเอาไปเล่นในแบบ พวก dungeon ที่บอสมี buff ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น buff ปีก buff โล่หรืออะไรก็แล้วแต่ ตัวนี้มันสามารถที่จะแบบเอ้ยทำเกราะแตกได้ขโมย buff ของฝั่งศัตรูมาให้ฝั่งเราได้ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องใช้ rune ในระดับหนึ่งในการที่จะทำให้ตัวนี้มาทำงานได้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะแบบมีความจำเพาะของมัน แล้วก็ถ้าเทียบกับตัว Ancient Coin ที่เราต้องใช้ถึง 500 Ancient Coin เนี่ย อันนี้ก็ค่อนข้างจะใช้เยอะอยู่พอสมควรทีเดียว แล้วก็ใช้ผ่านในคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะจำเพาะในระดับหนึ่งด้วยนะครับสำหรับเอฟฟิตแสง นะครับ แล้วก็เจ้าตัวที่เหลือเนี่ยอย่างสมมติตัวต่อไปนะ Vampire Lord ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ใช้ได้ในระดับหนึ่ง ถ้าเทียบกับฟรานนะก็จะเป็นแบบตัวที่ support ได้ค่อนข้างดี แต่ว่าตัวนี้มันก็อาจจะเป็นแบบ support แบบรุก แล้วก็ไม่มี buff ปีกนะครับ ซึ่ง ก็คิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแบบเรามีเหรียญเหลือๆแล้วเราต้องเก็บให้ครบอย่างเงี้ยเราก็มาซื้อตัวนี้ได้นะครับ ส่วนอีก 2 ตัวนะครับผม เจ้าตัว 2 ตัวนี้เนี่ยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น Arena หรือ RTA โดยเฉพาะเราต้องใช้ rune ที่เร็วระดับหนึ่งในการทำมันค่อนข้างใช้งานยากในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนอยากเอามาเล่น World Arena เล่น RTA ขาตัวออกก่อนตัดจังหวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยเล่นได้นะ เจ้าตัว Wind Lollipop ตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งLight Dual Blades ถ้าเทียบกับ Lollipop ผมคิดว่าตัวนี้อาจจะอันเนี้ยมันจะมีการโจมตีที่รุนแรงเป้าเดียว แล้วก็เก็บศัตรูได้เลย แต่ต้องใช้ทีมค่อนข้างช่วยดันค่อนข้างมากทีเดียว แล้วก็เทียบกับ Ancient Coin ที่ใช้ถึง 500 ใช่ไหม เออมันก็จะค่อนข้างที่จะแบบใช้ยากนิดนึง ก็ถ้าเกิดว่ามี rune เป็น damage แล้วอยากเล่น World Arena เล่น RTA ตัวนี้ ซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมี rune ที่เร็วมากๆ ตัวนี้โอเคนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาสรุปในโซนของ monster กันนะ ส่วนตัวนี้ <laughs> ยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อ่ะเก็บสะสมเป็นคอลเลกชันได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวเรามาลองไล่กันดูตามลำดับกันละกันนะครับฟรานถ้าเกิดว่าเป็นผมใช่ไหมผมก็จะซื้อฟรานก่อนนะครับ ตัวถัดจากฟรานกับฟามินะครับใช้ 100 เหรียญอันนี้เอาไปทำเป็นตัว damage ได้นะในช่วงแรกๆ ถ้าเกิดว่าทีมขาด damage ตอนนี้เป็นธาตุแสงด้วยก็ใช้เล่นได้มี lead crit damage อะไรด้วยนะครับ ตัวที่ 3 Shadow Claw นะครับ Shadow Claw ตัวนี้ค่อนข้างใช้งานได้หลากหลายนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นนี่ครับผมอิฟริตธาตุแสงนะครับอิฟริตธาตุแสงนะแล้วก็นี่ครับ Vampire Lord นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็อันนี้ก็ตัวที่แบบสะสมเป็นคอลเลกชันละนะครับ Cowgirl มืดนะครับ เจ้าตัว Light Dual Blade นะครับผมแล้วก็นี่ครับผมเจ้าตัว Lollipop นะครับ ก็ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยอันที่เหลือเนี่ยถามว่าแบบเอ้ยแล้วสำหรับผู้เล่นระดับกลางล่ะอะไรอย่างเงี้ยผู้เล่นระดับกลางว่า ID ระดับแก่แล้ว อย่างเช่น ID ผมเอง ID ระดับแก่แล้วจะทำอะไร จากที่ลองมานะ การซื้อ runes เนี่ย ผมคิดว่าเราไปฟาร์มเอาจะดีกว่าจะง่ายกว่าเลย <laughs> อันนี้จะค่อนข้างง่ายกว่ามากนะครับ หินรีหินรีอันนี้ก็ซื้อได้ถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงที่แบบว่า RTA ใกล้ตัดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้มันจะเป็นตัวช่วยเพิ่มโอกาสที่ทำให้เราได้ rune ที่ดีมากมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ยังดีผมยังรู้สึกว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างดีกว่า แบบนี้มันค่อนข้างดีกว่า Six Star Legend Rune เพราะว่า Six Star Legend Rune เนี่ย มันใช้ถึง 150 point นะครับแล้วโอกาสเสี่ยงมันก็เยอะมากอันนี้แบบว่าเราเอาไปรีเลยง่ายกว่านะครับ แล้วก็ scroll ด้านซ้ายเห็นไหมครับอันนี้คือผมก็ซื้อไปเพราะว่าผมจะไปซื้อเจ้าตัว Legendary Scroll เพื่อ summon เพื่อหา Monster 5 ดาวตัวที่ยังขาดในช่วง กิจกรรมที่มีเจ้าตัว Devil Maiden เข้ามานะครับอันนี้ก็ใช้ซื้อได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ยังขาดของที่เป็นคอลเลกชันสำคัญนะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นพวกแฟชั่นอะไรอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับที่ขาดไปก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็ โดยภาพรวมโดยภาพรวมนะสำหรับ Ancient Coin เนี่ยนะครับสติกเกอร์ก็ซื้อได้นะครับสติกเกอร์ก็ซื้อได้นะครับ ก็จะบอกเพื่อนว่าpriority ของการใช้ Ancient Coin เนี่ยอันดับแรกก็คือถ้าเกิดว่าอยาก ให้ตัว ID เติบโต เราก็ต้องเริ่มดูที่ Monster ก่อนนะครับก็วิดีโอนี้ก็จะให้ทัศนะนะครับผมว่าเอ๊ะถ้าเป็นผมจะซื้อตัวไหนก่อนตัวไหนหลังสาเหตุคืออะไรอะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเอ้ยซื้อตัวไหนเอาไปใช้ในคอนเทนต์ไหนที่แตกต่างกันอะไรอะไรอย่างเงี้ยเล่าให้ฟังด้วยนะครับในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับก็คิดว่าวิดีโอนี้น่าจะช่วยตัดสินใจให้กับเพื่อนๆได้ว่าเอ๊ะถ้าได้ Ancient Coin มาแล้วมาเป็นทรัพยากรที่มันจำกัดในช่วงแบบทุกๆเดือนอย่างเงี้ยเราจะเอาไปทำอะไรดีนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย